สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะเสาร์มื้อนี้มานอีกคือเก่าพี่น้อง อืม คันแท่หน้าขั้นเดิมจ้า เกิดอยู่อันรอเลาะให้หน้าเด้อจ้ะบัดยับลงมาต่ำลงมาจ้ะบัด นี่โอ้ย จุ่มเดียวจุ่มแหลกเต็มกำมืออันเนี้ยจนหล่นบานนี่พี่น้องป๊าดติโถ อืม มันอีหลีพี่น้องจ้ะ แตกพุยุ ข้าวจูนพูนพี่น้อง โอ้ยงามดอกใหญ่แห้ง กำลังเกิดอีก ฝนงดไปก็เลยเป็นแห้งๆแน่จ้ะ สองดอก ดินแตกๆนี่ว่าแมนๆได้พี่น้องโอ้โหอีหลี เออคือมีดอกเดียวหรอปะ มันมีหมูบ่เท้าโอ้ย เท้าคืออยู่ดอกเดียวเนาะ
อุ้ยพี่
อ
พี่
ี
พี่
อุ้ยพี่เป็นคู่เลย
พี่ พี่
อุ้ย
พี่
โอ้โหพี่น้อง
โอ้ย
หมาอีกแล้วจ้ามือนี้หมาอีกแล้วเอาเก็บพอมึงเก็บ
พี่
เออเออเออเก็บเก็บเอา เก็บเอาตัวนี้ก้อนนี่โอ้ย เอาตัวนี้ที่ละเอาเอาทับพี่ เกิดฟังทั้งนี้พี่น้องผู้เทือเฮาบ่เบิ่งเพราะว่าเฮ็ดเพาะฝ่ายเกิดทั้งนี้นะจ๊ะก็เลย ก็เลยบ่ได้เคลียร์นึกว่าจะมีแต่เฮ็ดเพาะฝ่าย
อืม
โอ้ เอาทับพี่ขวดเอายังว่า แม่นเพาะฝ่ายบ่
อุ้ยเพราะไฟ
ฝ่ายตัวเนี่ย
ไฟเกิดเหรอ
โอ้ยฝ่ายเกิด
อืม
นี่ขั้นนี้หลายหลายพี่น้องจ้าเฮ็ดเพาะฝ่ายขั้นนี้
อืม เอาเก็บเอา
คันเคยเบิ่งปีกายน่ะเนาะจ้ะกะสิ พี่น้องกะสิจำได้ที่เฮาเก็บเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นแพร่ไปเลยนะจ๊ะอันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะจ๊ะนี่โอ้ยเฒ่าแล้วตัวนั้น เกิดไวเถอะเกิดแต่ยามใดล่ะนี่ อืม มานแล้วจ้ะพี่น้องมานแล้วบัด พอฝ่ายเฮาเกิดแล้วขั้นนี้หลายหลายเด้จ้ะ พุ่น โอ้ยมันใหญ่แต่ โอ้ย เป็นเหงาเลย โอ้ยพี่น้องมานแล้วจ้ะ
พี่
เออเคลียร์เบิ่งเอาถ้าพี่ขวดเอา อืม
โอ้
โอ้ยไข่เห็ด
ย
งามคักมาใส่กระตาเฮา
พี่
โอ้ย
อยู่ยังไงหน่อยอยู่ดอก
อืม อ่อนๆเลยเนี่ยเขาก็เกิดเนาะ ก็เทื่อฝนน้ำแห้งเต็มให้หน้าฝนเฮาจึงเห็น
เบิดระบบอ่ะ
อุ้ยมาเบิ่งผลงานพี่น้องจ้าเช้ามื้อนี้ อุ้ยหมานหมานแห้งจ้า
พี่พี่พี่
เนี่ยถ้าพูดอีกเห็นอีกแล้ว
พี่พี่
โอ้ยพี่น้องเบิ่งติล่ะ แตกพยุพยะอยู่นี่มีอ่อนๆทั้งนั้นเลย โอ้ยกล่องบุขาก็อยู่ไสเนาะ อืม เป็นไฟเป็นไฟอยู่ เห็นอีกบ่เคลียร์เบิ่ง โอ้ย ว่ามันภูเขาพี่น้อง อืม โอ้ย ตันสอนเด้เนาะอยากให้มีแบบนี้ทุกคันแท่หน้าเบิ่งเด้พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ย เงาเดียวเต็มกำมือน้องจ้า เอ้ย หนังหรือฝายเนาะตัวนี้เนาะ คือบ่มีหมู โอ้ย หมอนแห้งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อจ้า มาเบิ่งผลงานค่ะพี่น้อง ผลงานเก็บเห็ดพอสองนาทีโอ้ยตอนซ่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อจ้า